ในช่วงนี้เราก็จะไปกันที่การประชุมว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศของโลกเนี่ยนะครับ ที่เขาเรียกกันว่า Conference of the Parties หรือว่า ซี โอ พี ครั้งนี้เป็นครั้งที่ ยี่สิบแปด แล้วจัด ยี่สิบแปด แล้วนะครับ จัดกันที่ UAE ครับ โดยจะมีขึ้นตั้งแต่วันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนี้นะครับ ไปจนถึงนู่นเลยครับ ประมาณวันที่ สิบสอง ธันวาคมนะครับ ซึ่งสัปดาห์นี้เนี่ยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ มาแล้วนะครับ จนถึง ยี่สิบเก้า เนี่ยก็จะมีสิ่งที่เขาเรียกกันว่าเป็น pre-sessionals จากนั้นเนี่ยระดับ Head of State หรือว่าผู้นำประเทศนั้นก็จะไปร่วมประชุมกันนะครับ ในวันที่ หนึ่ง กับวันที่ สอง และอีกครั้งหนึ่งในช่วงใกล้ๆปิดประชุมเพื่อไปแถลงการจุดยืนของแต่ละประเทศนะครับ ซึ่งวันนี้แน่นอนอาจารย์สมชายคงต้องชวนเราคุยในเรื่องของข้อเสนอของไทยในเวที ซี โอ พี ยี่สิบแปด หรือ COP ยี่สิบแปด นะครับ กับวาระที่ต้องจับตาเพื่อที่จะเตรียมรับมือด้วยเหมือนกันนะครับ ไปกันที่อาจารย์สมชายภคภาสน์วิวัฒน์นะครับ ในช่วงนี้ครับเกาะติดเศรษฐกิจครับ
เกาะติดเศรษฐกิจกับดรสมชาย ภคภาสน์วิวัฒน์
อาจารย์สมชายสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณวารินครับ
ครับผมวันนี้อาจารย์อยากจะพาเราไปที่ UAE นะฮะ เดี๋ยวเขาจะเริ่มประชุมกันละวันที่สามสิบ
ครับ
พฤศจิกายนนี้ครับ อะไรเป็นข้อเสนอของไทยที่เราจะนำไปถกกันในเวทีนี้บ้างครับ
ก็ไทยก็เป็นส่วนหนึ่งของหนึ่งร้อยเก้าสิบกว่าประเทศ ที่มีการทำข้อตกลงในลักษณะที่เขาเรียกว่าไม่ใช่เป็นการบังคับนะฮะ ตั้งแต่ปารีสสองพันหนึ่งห้าคงจำได้นะคุณวารินเพราะว่าการประชุมที่ปารีสสำคัญมากจริงๆผมจำได้จนถึงขั้นการประชุมครั้งแรกของ
ครับ
ซี โอ พี ด้วยซ้ำที่บราซิลนะสมัยก่อนเนี่ยผมจำได้เลยยี่สิบสามสิบปีก่อนเขาก็พูดถึงริโอนา ริโอนาโด จาเนโรอาริโอจาเนโรอันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นของไอ้ตัวคอปหนึ่ง แต่ว่าที่สำคัญที่สุดก็คือมาสองสองศูนย์หนึ่งห้าที่ปารีสก่อนจะนำมาสู่ตรงนี้ ทำไมถึงสำคัญเพราะว่าการประชุมครั้งนั้นนะฮะเป็นประวัติการณ์ในแง่ว่ามีหนึ่งร้อยเก้าสิบสามประเทศ แล้วก็องค์การระหว่างประเทศเข้าร่วมถือว่ามากมายนายกประธานาธิบดีไปประชุมกันหมดเพราะว่าเห็นภัยอันตรายจากที่นักวิทยาศาสตร์วิเคราะห์ไว้ว่าถ้าเราไม่ทำอะไรเลยในตอนนั้นนะฮะ หมายความว่า ปล่อยไปตามอย่างเงี้ย โลกนะครับนะจะ เขาบอกว่าถ้ามีอุณหภูมิของโลกในปี สองพันหนึ่งร้อย เนี่ย สูงนะครับ กว่าไออุณหภูมิโลกเนี่ยสูงกว่าเมื่อประมาณ pre-industrial คือประมาณสองร้อยปีที่แล้วเนี่ย สูงประมาณห้า สององศาเซลเซียส จะมีน้ำท่วมและทำให้คนเนี่ยนะครับไม่มีที่อยู่ประมาณห้าร้อยล้านคน หนึ่งลองนึกภาพออกไหมครับเพราะน้ำจะท่วมขึ้นมาประมาณห้าเมตรเพราะฉะนั้นไอ้ตัวข้อ อะไร report พวกนี้ ทำให้ใครต่อใครรู้ว่าเฮ้ยมัน catastrophe แล้วคุณวารินจำคุณเอากอได้ไหม
จำได้ครับ
นะครับเขาก็โอ้โหตอนนั้นเขียนหนังสือเรื่องนี้เตือนให้โลกเห็นภาพชัดเลยว่าอันตรายเหลือเกิน
อืม
เพราะฉะนั้นในข้อตกลงของปารีสนะฮะมันก็เป็นครั้งแรกนะฮะที่มีการ voluntary ก็คือว่าประเทศต่างๆนะครับแต่ไม่ใช่ทุกประเทศนะครับบางประเทศก็ไม่ยอมรับประมาณ สองสาม ประเทศเท่านั้นเองแต่ส่วนใหญ่ยอมรับว่าจะนำไปนะครับ ร่วมมือกันในการลดเรื่องของโลกร้อนก็คือลดในเรื่องสารเรือนกระจกลงอันนี้นะครับไทยเราเองก็รับไปตรงนี้แล้วก็ตกลงกันว่า
อืม
ในห้าปีข้างหน้าเนี่ยเพราะว่าไอ้ตอนที่ตกลงกันตอนนั้นนะครับผลก็คือถ้าทำตามข้อตกลงของไอ้ตัวปารีสเนี่ย ความร้อนของโลกเนี่ยยังจะสูงอยู่ประมาณสามองศากว่าเซลเซียส นะครับในปี สองพันหนึ่งร้อย ซึ่งจะต้องลดลงมาเหลือ ไม่ให้เกิน หนึ่งจุดห้า องศาเซลเซียสเมื่อเทียบกับตัว pre-industrial คือสองร้อยปีแล้วก็เลยมีการตกลงกันว่าในห้าปีข้างหน้าจาก สองพันสิบห้า เนี่ย จะต้องมีการพิจารณา แล้วก็ร่วมมือกันลดต่อ ให้เหลือสองหรือ สองจุดห้า ปรากฏว่าสองพันยี่สิบเนี่ยเจอโควิด ก็เลยไม่มีประชุมก็มาประชุมสองพันยี่สิบเอ็ดที่ไหนครับที่กลาสโกว์
อืม
อังกฤษ
อืม
นะครับที่อังกฤษที่สกอตแลนด์
อืม
ก็ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งคือลดต่อแต่ก็ยังห่างไกลจากไอ้ตัวเลขที่ หนึ่งจุดห้า นะครับเพราะฉะนั้นก็มีการประชุมอีกทีหนึ่งปีที่แล้ว ที่อียิปต์ก็ปรากฏอียิปต์ไม่เคยได้ผลเท่าไหร่เลย
อืม
ทะเลาะกันเรื่องเงินทองเรื่องต่างเพราะฉะนั้นวันนี้ นะครับน่าตื่นเต้นเพราะว่ามีการประชุมนะฮะที่ทางด้านของดูไบ นะครับแล้วก็เนี่ยตื่นเต้นเพราะอะไรครับเพราะว่ามีผู้เข้าร่วมการประชุม เจ็ดหมื่น กว่าคน
อืม
หมายถึงไม่ใช่พวกนักการทูตอย่างเดียวอะไรเงี้ยนะฮะพวกพวกอะไรครับพวก
อืม
เอ็น จี โอ พวกที่กลุ่มของนักธุรกิจ
อืม
เจ็ดหมื่น กว่าคน
อืม
เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นเรื่องใหญ่มากที่มันเรื่องใหญ่ก็เพราะว่า มัน นะ เราจะเห็นนะฮะว่าโลกกำลังนะครับเข้าสู่ภาวะอันตรายแล้วเราจะเห็นว่าปีนี้เป็นปีที่โลกร้อนที่สุดตั้งแต่มี record
อืม
เห็นไหมครับซึ่งเราก็เห็นได้ชัดเลยแล้วก็เราจะเห็นนะเพราะว่าเวลาที่มันโลกร้อนเนี่ย น้ำมันท่วมเนี่ยมันก็เกิดไป
อืม
ทำลายเรื่องของอะไรครับเรื่องของโครงสร้างของโลก
ครับ
นะครับเปลือกโลกก็นำไปสู่เรื่องสึนามิร้อนจัดหนาวจัดเรื่องของอะไรครับเรื่องของแผ่นดินไหวโอ้ออกมาเยอะแยะเพราะฉะนั้นตอนนี้ทุกฝ่ายมีความรู้สึกว่าเฮ้ยการประชุมครั้งนี้สำคัญมากนะ จะต้องเร่งมิฉะนั้นจะเกิดคาตาสโตรฟเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือความตื่นเต้นของการประชุมครั้งนี้ว่าเฮ้ยจะไปที่ตรงไหนแล้วก็ทางด้านของอะไรครับ ทางด้านของ ทางด้านของดูไบนะครับก็ทำหน้าที่เป็นประธานนะครับนะครับสุลต่านเนี่ยทำหน้าที่เป็นประธานนะครับแต่ว่าตอนทำประธานตอนแรกๆคนก็บอกให้คุณเป็นผู้บริหารของบริษัททางด้านน้ำมันน่ะ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นคุณจะทำได้ไงเขาก็พยายามที่จะเห็นว่าเขาก็มีความรับผิดชอบต่อโลกนะครับก็มีการเสนอจัดตั้งกองทุนในการพัฒนาเรื่องของอะไรครับเรื่องของ
อืม
renewable energy โอเคก็มาตอบคำถามคุณวาริน
ครับ
จะคุยเรื่องอะไรจริงๆเราฟังรู้แล้วงงหมดจริงๆไม่ต้องงงนะครับคุยกันเรื่องแรก นะคุยกันเรื่องแรกคืออะไรครับจะลดสารเรือนกระจก
อืม
ยังไงอันนี้เดี๋ยวจะมาพูดถึงตัวเลขก่อนนะฮะ
อืมอืม
สอง จะมีการพัฒนา renewable energy มันจะมันจะเกี่ยวข้องกันนะลดตัวที่เป็นเป็นผู้ร้ายสร้างตัวที่เป็นพระเอก ตัวที่สาม เกี่ยวข้องอะไรครับ เงินเพราะคุณจะเปลี่ยนจากตัวผู้ร้ายเป็นพระเอกเนี่ยประเทศที่กำลังพัฒนาเขาจะหาเงินที่ไหน
อืม อืม
นะครับทั้งสองเรื่องต้องใช้เงินทั้งนั้นเนี่ยเพราะฉะนั้นก็เป็นหาเรื่องเงิน เรื่องต่อไปก็คือนะครับที่จะเกี่ยวข้องไอ้ที่ตกลงกันว่าจะลดตรงนั้นตรงนี้ประเทศทั้งหมดเนี่ยเฮ้ย ตัวที่ทำลายโลกมากที่สุดคุณบาลีลองเดาซิว่า ไอ้ polluter พวกที่ทำลายโลกซึ่งเรียงนั้นมาเรียงลำดับมาสี่ห้าประเทศเฮ้ย คุณว่าประเทศไหนอันดับหนึ่งสองสามสี่ห้า
โอ้ จีนป่ะฮะอินเดียอเมริกา
ใช่ จีนอันดับหนึ่งอินเดียอันดับไอ้ทางอเมริกาอันดับสอง
อ่าฮะ
ตามมาด้วยอะไรครับตามมาด้วยอินเดีย
อืม
นะครับตามมาด้วยอะไรรัสเซียก็มี
โอ้โห
นึกออกครับ
ครับ
แต่แต่สหภาพยุโรปเนี่ยถือว่าดีนะสหภาพยุโรปเนี่ยเขาก็คือมีการแก้ไขปัญหาและพวกนี้เขาก็มีการเน้นตรงนี้สหภาพยุโรปก็ทำหน้าที่เหมือนกับว่าอยากจะเป็นประธานน่ะพูดง่ายเป็นผู้นำนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับว่าเฮ้ยจะเป็นยังไงครับที่จะมาแก้ไขนะฮะในการร่วมมือที่ตรงนี้โอเคมันก็มีสี่ห้าเรื่องนะครับที่จะต้องมีการพูดกันว่าจะทำยังไงเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเกี่ยวข้องกับนี้เอาเรื่องแรกก่อนครับ
อืม
เรื่องของการ ดูจากภาพนี้คือเขาบอกว่าถ้าไม่ทำอะไรเลยสิ่งที่เราต้องทำคือถ้าตัวเลขอาจารย์จำไม่ผิด หมายความว่าจะลดสารเรือนกระจกลงนะครับ
อือหือ
นะเพื่อที่จะให้ ไม่อันตรายในปี สองพันหนึ่ง จะต้องลดสารเรือนกระจกลงนะฮะ อย่างน้อย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอย่างน้อยนะครับ อยู่ในลักษณะที่เขาเรียกว่า ลดในเรื่องของในพวกนี้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ใน
ครับ
สองพันห้าสิบ เนี่ยจะต้องพยายามให้เป็น neutral นะครับ
อืม
แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าในปี สองพันห้าสิบ เนี่ยนะครับไอ้พวกที่ใช้พวก สารกระจกนะพัฒนาน้ำมันแก๊ส แล้วก็เนี่ยจะต้องลดลงประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หมายถึงปี
อืม
สองพันห้าสิบ ซึ่งอันนี้คือเส้นทางที่พูดง่ายๆนะครับว่าก็มีการวิเคราะห์กันว่าเฮ้เราจะไปสู่ไอ้เป้าหมายตัวนี้ได้อย่างไรเพราะฉะนั้นในกรณีนี้ก็จะอธิบายได้อย่างหนึ่งคือข้อดีของการประชุมครั้งนี้ปรากฏว่าตัวพระเอกหรือผู้ร้ายที่จะใหญ่ที่สุดคือ จีนกับอเมริกานั้นตกลงกันได้
อืม
อันนี้เป็นข้อที่ดีครับเพราะว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็เห็นนะเพิ่มเพิ่มกันหลายเรื่องแต่ในเรื่องนี้ทั้งสองประเทศเนี่ยปรากฏว่าโชคดีครับ
อืม
มีความร่วมมือกันดีมากเพราะฉะนั้นในกรณีเราจะเห็นว่าอเมริกาก็บอกเลยครับว่าจะเป็นนิวทรัลนะครับ ในปี สองพั ห้าสิบ นะครับแล้วก็จะ zero นะครับสองศูนย์หกห้า นะครับเช่นเดียวกับของจีนขอเป็น neutral เนี่ยสองศูนย์ห้าเพราะจีนนี่มีเป็นปัญหามากกว่าแต่ก็โอเค
อือฮึ
เพราะฉะนั้นในกรณีนี้ก็หมายความว่าจะต้องนะครับมีความร่วมมือที่ตรงนี้ทีนี้ประเทศต่างๆเหล่านี้จะต้องทำยังไงของไทยเราถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะตัวเลขของเราเนี่ยจะเป็นแบบนี้คือจะลดสารเรือนกระจกลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เอ่อ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอ่อไอ้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะในปีสองพันสามสิบแล้วก็จะเป็น zero นะครับเอ่อเป็น neutral neutral หมายถึงไอ้ตัวเสียกับไอ้ตัวที่สร้างเนี่ยให้มันเท่ากันสองพันห้าสิบ สองพันหกสิบห้าเนี่ยเป็น zero emission อันนี้คือ commitment และหนึ่งใน commitment ของเราก็ท่านนายกทั้งนายกเก่านายกใหม่ปรากฏว่าเชียร์ตลอดเลยคืออะไรครับ บี ซี จี
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เรานะครับพยายามของเราก็ได้มีเป็นประเทศที่ได้รับการยอมรับในระดับหนึ่งเรื่องของความรับผิดชอบในส่วนนี้นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งทีนี้ที่สอง
อืม
เรื่องของการให้ที่จะลดเรื่องของไอ้ตัวน้ำมันแก๊สที่ใช้รถยนต์ตัวนี้มีปัญหา คุณ วาลีลองวาดภาพนี่มันมีปัญหายังไง เนี่ยจะขอให้ลดไอ้ตัวนี้ลงนะครับว่าถึงก็บอกเลยฮะเราจะต้องลดลงนะฮะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะในสองพันห้าสิบ
อืม
มันกระทบกับผลประโยชน์เยอะมากเลย
อือฮึ
ใช่ไหมครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นในกรณีคุณลองวาดภาพดูในการตกลงอันนี้ มันก็ตกลงกันอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งครับ นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ยังยังยังแต่ทุกคนยอมรับว่ามันมีการลดอย่างง่ายๆเลย
อืม
เราก็เห็นว่าประเทศต่างๆกำลังให้ความสำคัญกับรถใช้ไฟฟ้าไง
อือฮึ
นะครับแล้วก็วันนี้เพลินผมก็ไปเจอเพื่อนคนหนึ่งเขาก็ซื้อรถไฟฟ้า
อือฮึ
น่าสนใจมาก ราคาถูกนะครับสวยมากเลย
ครับ
นะ
ผมผม
นะเป็น
ผมก็เปลี่ยนแล้วครับอาจารย์ผมก็เพิ่งเปลี่ยนมาใช้
นะ
อี วี เหมือนกันครับอาจารย์
ขายเปล่าอ่ายี่ห้อของจีนนะสวยมาก
ใช่ครับ
แล้วก็ราคาราคาก็ถูกด้วยผมดูแล้วนะถ้าเป็นรถฝรั่งเนี่ยสามล้านไอ้นี่ประมาณล้านหก
ใช่ครับ ใช่ใช่ตัวนั้นแหละครับ ครับ
กับขอครับอันนี้สวยมากเลยอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับมาเล่ากันสนุกสนุกแต่ว่าอันนี้ก็เกี่ยวข้องกับโลกจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงอันนี้คือเรื่องของไอ้ตัวนี้
ฮะ
ตัวที่สามตัวที่สามนะครับก็จะเป็นเรื่องของ
อืม
renewable
อืม
renewable นั้นเขาบอกว่าถ้าจะนะครับตั้งเป้าหมายไว้ว่าจะต้อง triple ก็คืออะไรครับเพิ่มไอ้ตัวด้านหนึ่งคือลดไอ้ตัวที่เป็นตัวผู้ร้ายอีกตัวหนึ่งก็คือเพิ่มไอ้ตัวเนี้ยอย่างน้อยที่สุดสามเท่าจากนี้ไป เพราะฉะนั้นนี้ก็บอกประเทศต่างๆว่าเราจะต้องมีเป้าหมายในการในการ triple เรื่องของอะไรครับการใช้ไอ้ตัว renewable นะครับขึ้นมาอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่มีการเจรจาในการส่วนนี้อีกส่วนหนึ่ง ก็เกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรครับ จะเอาเงินที่เอาเงินมาอย่างไรบ้าง เพราะผมสังเกตดูนะครับ การที่จะให้ประเทศต่างๆเนี่ยลดไอ้ตัวไอ้ตัวตัวผู้ร้ายเนี่ย เขาทำอะไรครับไม้ก็คือเรื่องโคถ่านหินเรื่องน้ำมัน คุณก็อยู่ดีๆให้เขาลดลดรายได้เขาหายไปอ่ะ
อืม
บางส่วนก็เกี่ยวข้องกับแรงงานอ่ะเพราะฉะนั้นพวกนี้ก็ตายชักสิ
อืม
สองต้องย้ายมาสู่พลังงานเขาเรียกว่าอะไรครับทดแทนมันต้องใช้เทคโนโลยีนะ
อืม อืม
เอาเงินจากไหน
อืม
ตรงนี้แหละครับที่มันเถียงกันไม่จบปีที่แล้วที่อียิปต์ ปรากฏว่าเถียงกันไม่จบมีเรื่องนี้อย่างอื่นไม่ต้องพูดกันเลย
อืม
เพราะฉะนั้นที่มีการตกลงกันก่อนหน้านี้ก็คือประเทศพัฒนาเนี่ยจะตั้งกองทุนออกมาช่วยหนึ่งแสนล้าน
อืม อืม
หน่วยกองทุนหนึ่งแสนล้านนะครับมาช่วยแต่ปรากฏเอาก็จริงๆ ปรากฏว่าหลายประเทศก็ชักจะไม่เห็นด้วย เพราะว่ากันมานี่พวกประเทศที่พัฒนานะครับแต่ถ้ามองให้ดีเขาบอกอย่างนี้เขาบอกว่า ถ้าจะให้นะครับ ช่วยเหลือเนี่ยนะครับในขณะนี้ในปีสองพันสามสิบต้องการต้องการใช้เงิน สองจุดสาม ล้านล้าน สองจุดสาม trillion
อืม
นะครับในการที่จะมาใช้เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ชัดว่าเรื่องเงินเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากอันหนึ่งนะครับแต่ขณะนี้ก็จะมีประเด็นปัญหาว่าเอ๊ะจะหาเงินขนาดไหนเพราะประเทศที่พัฒนาเห็นปัญหาแต่ขณะเดียวกันจะให้เขาใช้ในช่วยเหลือทีนี้มาขอความช่วยเหลือในช่วงที่มันมีปัญหาเรื่องเงินเฟ้อมันจะลดลง
อืม อืม
ปัญหาเรื่องการรบยูเครนกับรัสเซียสิ่งต่างเหล่านี้เป็นอุปสรรคต่อประเทศที่พัฒนา
อืม
อเมริกาหรือทางด้านยุโรปเพราะพวกนี้ก็อ้ำอ้ำอึ้งในการที่จะให้ความช่วยเหลือนะครับแต่ก็มี commitment นะครับว่าอะไรครับว่าเนี่ยจะต้องอะไรครับจะต้องพยายามที่จะช่วยเหลือไม่ฉะนั้นนะครับคุณแก้ฝ่ายเดียวไม่ได้ประเทศกำลังพัฒนาเขาก็อยากจะแก้แต่แก้ไม่ได้ถ้าเขาไม่มีเงินมาช่วยเหลือที่ตรงนี้เพราะฉะนั้นนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับที่ที่ที่เราจะเห็นได้ชัดว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ใช่ง่ายนะแต่ก็ต้องยอมรับว่า
ครับ
คนต่างๆนะครับเห็นถึงความจำเป็นจริงๆว่า
อืม
ถ้าไม่ทำอย่างนี้โลกพังแน่เห็นได้ชัดในปีสองปีเนี่ยอย่างปีนี้ลดร้อนอย่างเคยไม่เคยมีมามาก่อนเลยเพราะฉะนั้นพูดง่ายๆในการประชุมครั้งนี้เราสามารถที่จะวิเคราะห์ได้ว่าเยอะแยะจริงฮะมันก็เกี่ยวข้องกับสี่เรื่องที่เขาเรียก
อืม อืม
intermingle
อืม
เรื่องแรกลดไอ้ตัวผู้ร้าย
อืม
สองเพิ่มไอ้ตัวพระเอก
อืม
สามนะครับก็คืออะไรครับหาเงินมาช่วยลดผู้ร้ายแล้วก็มาเพิ่มพระเอกอันนี้ตัวที่สามตัวที่สี่ก็คือคนที่จะช่วยนั้นก็มีสองกลุ่มนะกับอีกกลุ่มหนึ่งที่ขอความช่วยเหลือมันเห็นด้วยเหมือนกันหรือเปล่าอันนี้คือเรื่องของการตั้งกองทุนที่ได้พูดถึงเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นประเด็นที่เถียงกันอยู่ไม่จบครับแต่ในวันนี้ก็อยากจะเห็นอย่างน้อยที่สุดนะฮะก็มีกองทุนอันนึงถ้าจำไม่ผิดนะฮะที่ทางด้าน
อืม ครับ ครับ
ทางด้านของประธานเนี่ยจัดตั้งขึ้นมาเป็นกองทุนนะที่จัดตั้งขึ้นมาช่วยกับอีกอันหนึ่งที่อาจจะเห็นผลคือจะลดในตัวผู้ร้ายลงชื่อเมทาน นะครับวันนี้เพราะเมทานเนี่ยเป็นตัวผู้ร้ายที่หนักที่สุดที่ทำให้เกิดไอ้ตัวตัวอะไรนะฮะไอ้ตัวสารเรือนกระจกลงเพราะฉะนั้นมีความเป็นไปได้ว่าในการประชุมครั้งนี้อาจจะมีข้อสรุปว่าจะลดเมทานลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ นะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราพอจะวิเคราะห์ได้ว่าที่จะประชุมตั้งแต่วันที่สามสิบนะครับเดือนพฤศจิกาในพรุ่งนี้แล้วใช่ไหมสามสิบใช่ไหม
ครับ อืม วัน
จนถึงวันที่สิบสอง สิบสอง
มะรืนครับ
ใช่ครับแต่สิบสองที่คุณวารินได้พูดเกริ่นให้ประชาชนพวกผู้ฟังได้ฟังมันใช้เวลาทั้งหมดเพราะฉะนั้นก็มีการประชุมเยอะแยะมากแต่ว่าหัวใจทั้งหมดอยู่ที่ห้าเรื่องที่เราคุยกันอยู่ครับ
อืม ครับ ครับอาจารย์พาเราย้อนกลับไปในปี สองพันสิบห้า ที่มีปารีส Accord หรือข้อตกลงปารีสนะครับผมจำบรรยากาศในปีนั้นได้ว่ามันเหมือนเวที สงครามน้ำลายอะฮะอาจารย์คือไม่มีผลลัพธ์อะไรที่เป็นรูปธรรมที่จะสามารถเอาไปผูกมัดกับแต่ละประเทศกันได้แล้วในครั้งนี้นะครับมาสู่ ซี โอ พี หรือ คอป ครั้งที่ ยี่สิบแปด แล้วเนี่ย มันมันมีพัฒนาการในทางที่ดีขึ้นบ้างไหมครับอาจารย์
ผมขอเรียนครับว่าอย่างน้อยปารีสเนี่ยอย่างที่คุณบอกคือมันไม่ได้ binding
อืม
แต่เป็น voluntary พอ voluntary ปั๊บเนี่ยนะครับมีบางประเทศไม่ยอมเข้านะแต่มีบางประเทศเข้าและถอนออกคุณวารินเดาได้ไหมประเทศไหน
อืม อเมริกา
<laughs>
<laughs> โดนัลด์ทรัมป์จะถามต่อเลยไงฮะว่าปีหน้าปีหน้าทรัมป์จะกลับมาแล้วเขาก็
จับทรัมป์ใช่ไหม ว่า
protect ผลประโยชน์ของพวกเหมืองถ่านหินมันเป็นฐานเสียงของเขาแล้วท
เออี่
จะคุยกันปีนี้เนี่ยแล้วถ้าเกิดเดี๋ยวปีหน้า Republican เป็นทรัมป์กลับมาเนี่ย แล้วถ้าเกิด
ใช่
ผู้ผู้ที่เป็นจะเรียกอเมริกาเป็นผู้ร้ายหรือพระเอกดีครับ ที่อาจารย์ตั้งตั้งไว้ตัวละครเนี่ย
ครับถ้าเราเรา
เป็นผู้เป็นอะไรฮะ อ่า
ถ้าเรา ถ้าเราดูให้ดีนะถ้าเรามองเอ่อ global ในลักษณะ at large อันนั้นเป็นผู้ร้ายแต่เขามองในตัวของเขาเป็น
อืม อืม
nationalistic ในตัวของผลประโยชน์เขาก็เป็นพระเอกในส่วนของเขา
นั่นน่ะสิฮะทีนี้ถ้าเกิดเนี่ยมันมันใช่ไหมฮะปีหน้าการเมืองสหรัฐเนี่ยน่าจับตามองมากเนี่ยแล้ว
ครับ
แล้วโลกโลกแต่โลกไม่รอไงฮะโลกก็จะร้อนของโลกอย่างนี้แหละโลกไม่รอให้คนทะเลาะกันให้เสร็จนะฮะ เราจะทำยังไงล่ะครับถ้าอย่างนั้นในเมื่อในเมื่อถ้าเกิดตัวร้ายเขาจะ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 พริ้วแบบเนี้ยฮะอาจารย์
ยังไม่เจอ ยัง ไม่ใช่ทรัมป์อย่างเดียวพวกขวาจัดนะจะมีลักษณะเหมือนทรัมป์ถ้าขวาจัดนี่กำลังขึ้นมาหลายแห่งเลย
อืม อืม แล้วพวกนี้ก็จะไม่เชื่อจะยังมีกลุ่มกลุ่มคนที่ไม่เชื่อไงฮะอาจารย์ว่าไม่ใช่ climate change ไม่เชื่อว่ามันมีอยู่จริงมันเป็นวัฏจักรมันเป็นไซเคิลของโลกเอลนีโญเดี๋ยวมันก็เกิดอีกมันมาในรอบเท่านั้นเท่านั้นปีอะไรอย่างเงี้ยมันมีกลุ่มคนที่ไม่เชื่อว่านี่คือ
ใช่ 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 นะครับ
climate change ไม่เชื่อว่าเป็นฝีมือหรือน้ำมือของมนุษย์ที่กำลังทำลายโลก
ครับ ใช่ครับมันมีสิ่งที่เราคุยกันคุยอยู่มันก็มีคนนะอย่างทรัมป์ไม่รู้เขาแกล้งทำหรือเปล่าเขาเชื่อแบบที่คุณพูดเลยเฮ้ย scientific investigation อะไรว่าไม่จริงอะไรต่างผมไม่เชื่อมันอันนี้จริงๆเลยเขาคิดอย่างนั้นเห็นไหมครับ
เออ เออ ใช่
เพราะฉะนั้นก็เหมือนกันเรื่องโรคโควิดอะวัคซีนอะ
เออ
เหมือนกันเป๊ะเลย นะครับ เพราะฉะนั้นในกรณีนี้มันก็จะมีประเด็นปัญหาเรื่องการเมืองระหว่างประเทศนะฮะที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องกับตัวนี้แล้วอย่าลืมนะฮะ
อืม
การเมืองระหว่างประเทศอนุไอ้เรื่องของอะไรครับภูมิรัฐศาสตร์ทำให้ตัวข้อตกลงปารีสเนี่ยสั่นคลอนเลย คุณวารินลองเดาว่าตรงไหนที่สั่นคลอน
อืม
การรบกันระหว่างรัสเซียกับอะไรครับ กับทางยูเครนเนี่ยสั่นคลอนเลย
ยู ยูเครน อืม
ทำไมไม่สั่นคลอน เพราะที่บอกว่าจะใช้เรื่องของ renewable
เออ
เอ่ออะไรครับเนี่ยมัน renewable ได้ไง เพราะรัสเซียเขาใช้หน้าหนาวเป็นอาวุธ พอหน้าหนาวเป็นอาวุธเนี่ยตายชักเลยทางด้านเยอรมันบอกว่าเฮ้ยผมจะเริ่มใช้
เออ
renewable ต่างๆ ไม่เอานิวเคลียร์แล้วไม่เอานั่น ในที่สุดครับต้องเปิดถ่านหินต้องเปิดนิวเคลียร์ชั่วคราวก็ว่าชั่วคราว
เออ
เพราะไม่เช่นนั้นมันจะมีประเด็นปัญหา เพราะฉะนั้นภูมิรัฐศาสตร์เนี่ยกำลังเล่นงานไอ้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 ส่วนของไอ้ไอ้ตัวนี้อยู่ อันนี้เห็นได้ชัดเลยครับว่าไอ้การดำเนินมาตรการนี้มันเกี่ยวข้องกับภูมิรัฐศาสตร์อย่างแรงเลย
อืม
และอย่าลืมนะฮะทางด้านฝ่ายขวาก็กำลังเอ่อขึ้นมาอ่าอย่างเช่นปีหน้าเนี่ยมันจะมีการเลือกตั้งครั้งสำคัญของโลกนะฮะผมตัดตัวตัวนะ
อืม
มีประชากรที่จะเข้าสู่การเลือกตั้งเนี่ยฮะนะครับ
อืม
ทั้งหมดเนี่ยสองพันกว่าล้านคนไอ้โทษมากกว่าครึ่งหนึ่งของโลกโอเคนะครับ
อืม อืม อืม
แล้วก็ข่าวสำคัญมีประเทศต่างๆ เรามีหนึ่งร้อยเก้าสิบสามประเทศนะฮะตาม ยู เอ็น เจ็ดสิบสามประเทศที่มีการเลือกตั้ง น่าสนใจไหม
อืม
นะครับ แล้วแต่ประเทศใหญ่ๆเนี่ยคุณลองเดามีอะไรบ้าง ที่สำคัญอเมริกา
อินเดียมีฮะปีหน้า
อินเดีย
อืม
รัสเซีย
อืม
บังกลาเทศ
อืม
นะครับ แล้วก็ประเทศแอฟริกาก็มีเยอะแยะนะครับ
อืม
แล้วก็นะมีเรื่องของเบลารุสนะครับ
อืม
เอ่อเยอะมากเลยอินโดนีเซีย
อืม
เห็นภาพไหมเยอะแยะมากเลย
อืม อืม
เพราะฉะนั้นนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่จะเป็นตัวอธิบายนะฮะว่าโลกกำลังเปลี่ยนแปลงและที่นกรรมเปลี่ยนแปลงอีกอันหนึ่งที่จะกระทบกับเรื่องโลกร้อน มันจะเห็นได้ชัดว่ากลุ่มประเทศต่างๆเหล่านี้มีความเป็นไปได้ที่ประเทศที่เขาเรียกว่า illiberal democracy
อืม
คือเป็นประชาธิปไตยที่ไม่มีการถ่วงดุล
อืม
กำลังขึ้นมาเป็นใหญ่พอขึ้นมาเป็นใหญ่เนี่ยพวกเหล่านี้นะฮะมันจะมีลักษณะนะครับเห็นได้ชัดนะครับอ่าก็คืออะไรครับเอ่อมีการบริหารในลักษณะที่ และพวกนี้มักจะไม่ค่อยจะเป็นมิตรกับทางด้านของอะไรครับเอเอมาตรการ อย่าลืมนะฮะเรื่องมาตรการโลกร้อนจริง
อืม
ๆ ก็คือเป็นลักษณะของพวกฝ่ายซ้ายเห็นไหมครับพวกฝ่ายซ้ายเนี่ยจะเน้นเรื่องของอะไรครับ เรื่องของไอ้ไอ้ไอ้ภูมิประเทศ ด้านของสิทธิมนุษยชน สิทธิแต่ถ้าเป็นขวาพวกนี้จะมองอีกด้านหนึ่งเลย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่จะอธิบายว่าไอ้ตัวการเลือกตั้งในปีหน้า
อืม
ซึ่งยังมีความไม่แน่นอนอยู่นะอยู่คุณจะดูอย่างในในเยอรมันแต่เยอรมันไม่ใช่เลือกปีหน้านะแต่ที่น่าสนใจคือพรรคพรรคหนึ่งสมัยก่อนไม่มีอำนาจเลย
อืม
เดี๋ยวนี้ขึ้นมาเป็นเบอร์สองคือพรรค
อืม
Alternative für Deutschland นะครับถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็
อืม
alternative for for uh, for Germany อันดับสองนะคะแนนเท่าไหร่ครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคุณ
อืม
เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นตัวอย่างที่เห็นได้ชัดนะแม้กระทั่งสวีเดนเออนะครับฟินแลนด์ไม่ต้องพูดถึงขวาจัดนี่เข้าไปร่วมเป็นส่วนหนึ่งของพรรคร่วมรัฐบาลแต่ไม่ได้เป็นหัวหน้ารัฐบาลนะแต่สวีเดนผมดูข่าววันนี้พรรค
อืม ครับ
เอส ดี นะครับเป็นพรรคที่มีอำนาจมากขึ้นทุกทีแล้วเพราะเพราะสิ่งต่างเหล่านี้เพราะคนกลุ่มนี้ทนกับเรื่องของการลี้ภัยไม่ได้เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าเรื่องขวาจัดเนี่ยกำลังขยายลามปามขึ้นมาเยอะแยะมากพอสมควรอันเนี้ยจะเป็นกลุ่มที่จะไปกระทบกับเรื่องของไอ้ที่เราตกลงกันคุยกันเรื่องของไอ้ไอ้โลกร้อนด้วยเพราะพวกนี้มักจะไม่เคยเป็นมิตรกับเรื่องของไอ้ตัวไอ้ตัวมาตรการต่างๆเหล่านี้และบางคนก็มีความเชื่ออย่างที่คุณพูดเลยในแง่วิทยาศาสตร์ผมก็เชื่อคุณ
อืม อืม อืม
นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นประเด็นปัญหาว่าจะแก้ยังไงและขณะนี้เขาบอกว่าเรากำลังอยู่ในลักษณะที่เขาเรียกว่า
อืม
จะไม่ทันอยู่แล้วนะนะครับไม่ทันเพราะอะไรครับเขากำหนดไว้เลยว่าถ้าจะให้ทันนะฮะเขาจะบอกงี้
อืม
gas emission should half by two thousand thirty
อืม โอ้โห
หมายความว่าต้องอะไรครับต้องลดเหลือครึ่งหนึ่งในปี สองพันสามสิบ
อ่าฮะ
ยังไม่จบครับเขาบอกว่าอะไรครับนะครับ by mid century
อืม
นะครับต้อง net zero นะครับแล้ว
ใช่
ก็ข้อสำคัญใช่เลย
Zero emission ในปีสองพันห้าสิบอืม
แล้วก็อะไรครับถ่านหินน้ำมันก๊าซ
อืม
production should be cut from eighty percent of the global energy supply today
อืม
to just twenty จากวันนี้นะครับ
อืม
ต้องลด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในปีสองพันห้าสิบ
โอ้โห
คุณวาลินลองวาดภาพดูครับ
โอ้โห
ว่าดัชนีตัววัดที่ผมกำลัง นะเอามาจาก report เนี่ยนะบอกได้เลยว่าเราทำได้ขนาดไหน
อืม อืมโอ้ยากครับอืม
เห็นไหมครับ น่ากลัวมากเลยโลกกำลังเข้าสู่ยุคซึ่งโอ้โหที่เราคุยกันอยู่นะฮะ มันน่ากลัวแต่ นะมันหลายๆเรื่องมีการเปลี่ยนแปลงยังไม่เคยมีมาก่อนเลย
ครับ อืมอืมครับทีนี้ไทยเราเองอะครับอาจารย์เราควรจะวางตัวยังไงในเมื่อยักษ์ใหญ่ยังตกลงกันไม่ได้แบบนี้ฮะแต่เราเราเองเราก็ชูเรื่อง บี ซี จี อย่างที่อาจารย์บอกใช่ไหมครับ
ครับของเรา
อืม
นะครับเอ่อของเราผมคิดว่าเราทำดีแล้ว
อืม
เราเราอยู่ในตำแหน่งใช้ได้นะไอ้เรื่องของไอ้ไอ้ไอ้เรื่องของ
อืม
sustainable development ต่างๆใช้ได้เลย
ครับ
เพราะฉะนั้นของเราเดินหน้าต่อ นะครับเดินหน้าต่อเดินหน้าต่อก็คือทำตามไอ้ตัวดัชนีตัววัดที่เราตั้งขึ้นมาแล้วก็ไปบอกกับทางด้านของทุกเวทีเลยเพราะฉะนั้นในการประชุมครั้งนี้เราก็ยืนยันในตัวดัชนีตัววัดของเราเดิมก็คืออะไรครับเอ่อสามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับเอ่อเอ่อลด
อืม
สามสิบเปอร์เซ็นต์ สองพันสามสิบ สองพันห้าสิบ neutral สองพันหกสิบห้าเป็นอะไรครับเป็นเอ่อเอ่อ zero นะครับทำตามนี้แล้วก็ตัวที่เป็นเขาเรียกว่าตัวปัจจัยสำคัญตัวหนึ่งก็คือ
อืม อืม
บี ซี จี
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี้ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่ภาครัฐกับเอกชนนะจะต้องร่วมมือกันอย่างจริงจริงจังๆ
อืม
ทีนี้สิ่งที่สำคัญคุณวาเรนลองวาดภาพดูว่า
อืม
ถ้าเราจะเข้าไปสู่การแก้ไข สภาพแวดล้อมนะฮะ
อืม
อย่างจริงจังได้ ปัจจัยที่สำคัญที่สุดซึ่งอันนี้ไม่ใช่ง่ายนะครับลองลองเดาดูปัจจัยสำคัญที่สุดที่จะทำไปสู่บรรลุตรงนี้
อืม
คุณว่าเรื่องอะไรครับ
ของเราเหรอฮะหรือว่าของโลก
ไม่ทั้งของโลกเลย
โอ้
Key Success Factor ถ้ามีตัวนี้โอเคแต่ตัวนี้ไม่ใช่ง่ายไม่ใช่ง่ายเลยลองเดาสิครับ
โอ้เดาโอ้อะไรฮะเงินเหรอครับอาจารย์
ไม่ใช่เงิน
อืม
ไม่ใช่นโยบายเออเห็นนะไม่ใช่เงินไม่ใช่นโยบายเออแปลก
อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่ดัชนีตัววัด
อืม
ตัวไหนแล้วครับ
อืม
mindset
อ๋อของอ่ะครับ ใช่ฮะ
mindset ครับ เพราะฉะนั้นนะครับเเราจะเห็นภาพนะฮะนะไอคนที่เป็นเจ้าของทฤษฎี
อืม
Sustainable Development Goal เนี่ยนะครับบอกไว้เลยว่าการที่จะแก้ไขปัญหาเรื่อง
อืม
Sustainable Development Goal ซึ่งอันนี้มันกว้างไกลไปกว่าเรื่องโลกร้อนนะเพราะ Sustainable Development Goal เนี่ยนอกจากสภาพแวดล้อมแล้วยังเกี่ยวข้องกับเรื่องของสิทธิสตรีต่างๆคนคนนี้นะครับกำเขียนเอาไว้เลยว่าจะต้องเกิด paradigm shift ครับการปรับกระบวนทัศน์นั่นหมายความว่าจะต้องนะให้บริษัทเนี่ยที่ไม่ใช่ว่าโอ้ยผมจะทำตามลด
อืม
emission ลงเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์อันนั้นของเกครับต้องให้มีความรู้สึกว่าให้ผม ผมคำนึงถึงจริงๆ ก็เหมือนกับพูดง่ายๆเอ่อ
อืม
Body Shop สมัยก่อนนะไม่ใช่สมัยนี้คนตั้ง Body Shop นะเขาจะไม่ใช้ไอ้อะไรครับพวกสัตว์มาทำเพราะฉะนั้นก็ทำยังไงครับลูกน้องเขาทุกคนจะต้องมีค่านิยมเหมือนเขาเลยนะครับก็คืออะไรเห็นด้วยแต่ไม่ใช่ขายเพื่อที่จะโอ้ยโฆษณานั่นแหละครับจะเป็นเป็นประโยชน์ก็คือประเทศประเทศต่างๆต้องให้กลไกของอะไรครับรัฐฝ่ายรัฐฝ่ายเอกชนบริษัทให้คนหลังนี้ตระหนักว่าโลกกำลังจะพังเกิด
อืม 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 อืม
mindset เพราะฉะนั้น paradigm shift ตัวนี้ผมคิดว่าคือหัวใจสำคัญสำหรับความสำเร็จของในการที่จะนำไปสู่ข้อตกลงต่างๆเหล่านี้เพราะฉะนั้นที่ทำทำอยู่มันเหมือนกับของเก๊จนถ้ามีการโหมก็มาทำต้องของจริงฮะเกิดความรู้สึกว่าเป็นส่วนหนึ่งของค่านิยมของเขาครับอันนี้ผมคิดว่าสำคัญที่สุดครับ
อืม ซึ่งยากที่สุดด้วย mindset
ยากที่สุดครับอันนี้เห็นด้วยเลย
ครับ อืม
นะครับแต่ว่าเป็นสิ่งที่ถ้าเรามีทำนี้ได้จะช่วยเราได้เยอะแยะมากเลยครับ
ครับ ขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับไว้คุยกันต่อนะครับว่าเขาถกกันแล้วได้ผลลัพธ์อะไรบ้างนะครับอาทิตย์หน้าอาจจะยังคุยเรื่องนี้ได้อยู่แต่วันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากนะครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
รองศาสตราจารย์ดรสมชายภคภาสน์วิวัฒน์นะครับมาอุ่นเครื่องก่อนที่โลกจะถกกันเรื่องของโลกร้อนโลกเดือดนี่นะครับ climate change กับการประชุม Conference of the Parties ครั้งที่ สิบแปด หรือ ซี โอ พี หรือ cop ยี่สิบแปด นะครับที่จัดกันที่ UAE ครับ United Arab Emirates หรือว่าดูไบ